มาถอยมาลูกพี่ 115 ว่าไง แม่นบ่ 115 ป่ะเจ้า แต่ NPR นะ ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ ดูกับส้มโอแมคโครซิ่ง แล้วได้ยืนบ่ มาแม่ แม่ ทำไปเลย เอาเลย ไปเลย โคนไปผุนมองล่า เราถือโจกขายผมมาทางพี่แล้วว่า ถ้าฟังเสียงบน 115 ได้พี่น้อง ว่า เอา ฟังเสียงบน 115 เด้อ นะ โอ้ คือเป็นตาออกบ่ได้ลูกพี่ เครื่องมันสวดมาข้างหลัง มันใส่ 195 นะ บ่ 195 ก็ 175 หม้อน้ำรถแตกแล้ว ฟันหลอ กระบะใหญ่เด้ 115 นี่ เป็นไกยังก่อน ฝาข้างมันสูง สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบช่องออมสินออนทัวร์ มาทัวร์กับเจ้าฮุนได 165 160 LC พอบ่ลูกพี่ใส่อีกบ่ ไม่อยู่คุ้มยันใส่หน่อยดิ ใส่หลายๆ แล้ววะ น่าจะเป็นเครื่อง 175 นะพี่น้องนะ อันนี้ ไป ดูกันออกได้บ่ เตรียมสะซุก นั่น บ่ไหวดอก ไปไหมลูกพี่ ไป เออ เออ ตรงนี้สโลว์เหลืองเลย ไม้คันละเด้อ เจ้าเด็กก้า จอดอยู่ เด็กก้าสีเขียว บอกว่าแซ่บเลย มันเป็นดินใน ดินซี ดินหม่องระหว่างรอยต่อขี้หินกับดินนี่นะ เออ ขุดหมดเลย บ่ต้องไปใส่ดอก มันฮอดขี้หินเลย ฮอดหินเนาะแม่นบ่ มา ที่ล้อใหญ่ สงสัยจะเป็นยางพันนะ เบก้า ต้องรุ่นนี้ มีอีก รุ่นนี้เหยียบบ่บุ่มเลยทางถนน จัดจักแปดตักเลยพี่ เครื่องเท่าไหร่ลูกพี่ 210 หรือ 195 ลงมาจ่ายเงิน ลงมาดูก่อนเลยว่า ให้หน่อยหรือให้หลายแล้ววะ โอ้ คุ้มยกก้อนหินเห็นบ่ออกดอกพี่เอ้ย พยายามถืกยางแล้วเลยว่ะ ตั้งแต่พี่สามแล้ววะ ก็ตักกับบุ่มเลยพี่น้อง บ่ใช่ว่าบ่บุ่มเลย ตักที่สี่ อันนี้ต้องใช้เป็นงานแปลงงานที่เขาจะมาซื้อเอานะ ซื้องานนอกต่างหาก ดึงลงไปเวียงลูกพี่ว่าหั่น ฮอดขี้หินพุ้น ตักที่ห้าว่ะ ตักกระบุ่ม ก็เข้าไป แถมบ่ลูกพี่ มีแถม มีแถม แถมก็ธรรมดาเด้อ แถมก็ได้ แถมแต่แถมตักหนึ่งก็ซ้ำ 120 ตักตัวหนึ่ง ไปสวยๆ เข้าว่า ไป เอาไปแล้วว่า คันไม่สิได้ลงมา ที่ผมยาวนะ เพราะว่ามันตรวจเช็คสภาพ ดันรถแล้วเหยียบหิน มันเป็นยางเรเดียนโอเค เออ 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 คันใหญ่ยังเบิดนะ ไป หมุนเบิดฝาท้ายคนลูกพี่เอ้ย ไป เนี่ยมันอยากได้หลาย ที่จริงรถหกล้อเขาบ่อยากใส่หลายดอกพี่น้อง มันกันแพ้รถคือกัน แต่ว่าผู้ซื้อดินเขาอยากได้ใส่หลายๆ แล้วว่า ใส่หน่อยเขาก็ว่าใส่หน่อยนะ ถูกใจเจ้าของงานเด้ แต่ไม่ถูกใจเจ้าของรถเด้เนาะ เรื่องใส่ดินนี่ ใส่หลายก็แพ้รถพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งออกแต่ละทีนะ รถคันเฮาบ้านเฮาเมืองนี่ มีแต่กระบะ มีแต่รถห้างเด้ กระบะใหญ่ๆ มีแต่รถห้างเลยนี่ อีกลูกพี่ อีก อีก คันใหญ่แต่ใส่ยางเล็กเด้ ไม่ใส่ยางน้อยเด้ ไม่ใส่ยาง 8 ยาง 9 ของเขาเลยเด้ มื้อนี้รถบ่หลายมื้อนี้ละว่า เมื่อวานนี้เข้าคิว ติดคิว เมื่อวานติดคิว มื้อนี้รถห่างๆ ห่างๆ แต่ใส่เยอะนะ ไป เข้าทีแล้วว่า เหลือฟัน เหลือสี่ฟันนะ อีกฟันหนึ่งเหลือแต่ฟันคุดแล้วว่า เดี๋ยวซื้อมาใส่ให้ โอ้ ไม้ขีดเส้นน้ำผากของเลยพี่เอ้ย ไม้ ไม้ลูกพี่ ไม้ ระวังไม้ทิ่มกระจกเจ้าเด้อ น่ะ มีเด็กน้อยมาด้วย คนขับพ่อลูกอ่อนเด้ มีพ่อลูกอ่อนนึงด้วยนี่ เป็นโชเฟอร์พ่อลูกอ่อน <laughs> ไปเยอะๆ แล้วว่ะ ก็ให้งามนี่ดอก ซิกดอก ไป เอาลูกมาด้วยดิ ไป ดันไหม โอ้ เบิดคือกันเลยพี่น้องเอ้ย ไป สุดมือแล้ว เออ ถอยก่อนลูกพี่ สุดมือ เออ ถอยก่อนลูกพี่ ถอยก่อน สุดมือแล้ว พอ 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 ไป บ่จมเนี่ยมันลื่นๆ ซื่อๆ มันเป็นดินลื่นๆ นะ เอาฮอด มันฮอดขี้หินพุ้นนะลูกพี่ นำลงจนฮอดขี้หินพุ้น มันเป็นหินนะเด้ มันถึงเป็นไอ้คล้ายๆ คือเป็น หม่องหั้นเป็นหินอยู่ หินอยู่เลิกนะ มันบ่ อันนี้หินตื้นแล้ว มา คันใดจะมา เฮ้ย หนึ่งคันแล้วนู่น ถ้าไปเมื่อกี้เป็นวิกเตอร์ป่ะ เป็นวิกเตอร์ อันนี้เป็นโรบอคอปบ่ FR บ่ เห็นบ่ FR 20 ไหม รถห้างเหมือนกันเลย อู่โชคชัยใช่ป่ะ มา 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 อันนี้จะไปลงไหนนี่ อีก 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 พอ ถอยขึ้นกองดินเลยสิลูกพี่ ถอยขึ้นกองดินเลยสิ โหดๆ ด้วย ไม่ออกเขาแน่ลูกพี่เอ้ย ออกก็เลยมาเหมือนกันแล้วว่ะ ไม่ก็ดินมาเหมือนกันแล้วว่ะ ออกก็เลยหรอก โอ้ ไม่หยัง เออ ว่า ไม่หยังเลยพี่ หน้าดินสวยๆ เด้ ถ้าอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตก ไปตักเอาบ่ลืมนับเมื่อกี้นี่ พอแล้วพี่ ไป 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 ซอยบ่แล้ววะ มันต้องช่วยอยู่แล้วเลย ไป ฝากแค่ 20 แค่ 25 เด้อ เออ ใจขาด ติด เอาไว้เดี๋ยว เอาสามยี่มาก็ติดดิ เออ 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 มันลื่น มันลื่น คลิปนี้ก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปนี้ ดินที่สวยเดี๋ยวเอาไปถิ่มในฮากไม้สิพี่เอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวคนไปถิ่มแล้ว แต่มันยังบ่ฮอดขีด มันยังบ่ฮอดหินตัวนี้ มันบ่ฮอดหินแล้วดินลงแล้ว